สวัสดีค่ะ อยู่กับแมมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยว วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่องที่คนถามกันมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าแบบว่าช่องเก่าอะดังกว่าช่องใหม่อีกนะ ย้ายมาทำไม ประมาณนี้นะคะ ก็จึงตอบคำถามที่ค้างคาใจนะคะ แต่ว่าเราขอเป็นคลิปอื่นแล้วกันนะคะ คลิปนี้เราไม่พร้อม โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาแบบว่า บอกกันนะคะว่าเราจะรีวิวบ้านวันไหน ตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นะคะ ได้ยินเสียงไหม ไม่ได้ยินหรอก แต่ให้ดูนะคะ นี่นะคะฝนก็แบบว่าตกปรอยๆนะคะ ก็เนาะ ตกปรอยๆเอง ก็ไม่อยากจะแบบว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อยากจะพูดเยอะสักเท่าไหร่นะ เข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ แมมนะคะจะรีวิวบ้านวันไหนนะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ได้ไปถ่ายหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นพรุ่งนี้ไม่ก็ตอนเที่ยงแล้วกันเนาะ ถ้าว่างๆนะคะ ค่ะ ก็มาตอบคำถามที่ค้างคาใจ อันนี้ก็ผ่านไปสักประมาณกี่นาทีแล้วก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ย ลืมอีกแล้ว แบมได้เปลี่ยนตุ้มหูใหม่แล้วนะคะ นี่ไง ถ้าใครไม่รู้ก็รู้ซะนะคะ ตัวนี้นะคะซื้อมาในราคา 3,000 บาทนะคะ ประมาณครึ่งสลึง 3,000 บาท ครึ่งสลึงประมาณนี้นะคะ 3,000 บาทนะคะ นอกเรื่องอีกแล้ว สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ทำการบ้านก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ